สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องต้นไม้ที่ชื่อเพราะมากๆนะคะ ต้นเงินไหลมาค่ะ พอดีได้อ่านบทความหนึ่งมาเขาพูดถึงหลายแง่มุมเลย ทั้งความหมายดีๆ เรื่องฟอกอากาศ แล้วก็บอกว่าดูแลง่ายด้วย ก็น่าสนใจนะคะว่า เอ๊ะทำไมต้นนี้ถึงเป็นที่นิยมกันนะ มีเสน่ห์ตรงไหนบ้างเรามาลองคุยกันดูค่ะ
ครับผม น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะชื่อเขาเนี่ยแหละครับ เงินไหลมา
ใช่ค่ะ ชื่อแบบฟังปุ๊บรู้สึกดีเลยนะคะ ตามความเชื่อคนไทยเราเนี่ยเขาว่าช่วยเสริมโชคลาภเรียกเงินเรียกทองทำให้การเงินคล่องตัวขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ โดยเฉพาะคนที่ค้าขายหรืออยากให้เงินทองไหลมาเทมานี่น่าจะชอบชื่อนี้เป็นพิเศษ
อืมครับ นอกจากชื่อที่เป็นมงคลแล้วเนี่ย ลักษณะทางกายภาพเขาเองก็น่าสนใจนะครับ ใบเขาเป็นรูปหัวใจหรือบางทีก็จะออกรีๆหน่อย สีเขียวสดเลย บางพันธุ์ก็จะมีลายด่างสีขาวสีเหลืองเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ก็ยิ่งสวยไปอีก
อ๋อ ใบรูปหัวใจนี่เองสวยดีนะคะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนรู้สึกชอบตั้งแต่แรกเห็นเลยมั้งคะ ก่อนจะไปถึงเรื่องความเชื่ออีก
ก็เป็นไปได้ครับ แล้วเขาเป็นไม้เลื้อยด้วยนะครับ ปรับตัวเก่ง จะปลูกในกระถางแขวนให้ห้อยลงมาสวยๆก็ได้ หรือจะหาหลักให้เขาเลื้อยพันขึ้นไปก็ดูดีเหมือนกัน แถมโตไวพอสมควรเลยครับ
แล้วเรื่องประโยชน์อย่างอื่นล่ะคะ นอกจากความสวย ความเชื่อที่จับต้องได้หน่อย มีอะไรบ้างคะ เห็นว่าเด่นเรื่องฟอกอากาศเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ เรื่องฟอกอากาศนี้เป็นประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมากครับ บทความเขาระบุว่ามันช่วยดูดซับสารพิษในอากาศได้ โดยเฉพาะสารที่ชื่อฟอร์มาลดีไฮด์ครับ ซึ่งสารตัวนี้มันอาจจะระเหยออกมาจากพวกเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆ หรืออุปกรณ์ในสำนักงานที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ
โหดีจังเลยค่ะ แสดงว่าไม่ใช่แค่ชื่อมงคล แต่ช่วยให้อากาศในบ้านเราดีขึ้นจริง ๆ ด้วย
ใช่ครับ นอกจากลดสารพิษแล้วยังช่วยเพิ่มความชื้นในอากาศได้นิดหน่อยด้วย ก็ดีสำหรับห้องที่เปิดแอร์นานๆ หรือบ้านที่อากาศค่อนข้างแห้งครับ
อืมอืมเข้าใจแล้วค่ะ พอพูดถึงการอยู่ในบ้าน การมีต้นไม้สีเขียวๆแบบนี้มันก็น่าจะส่งผลต่อความรู้สึกของเราด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ การได้มองสีเขียวจากธรรมชาตินี่ มันช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายลงได้จริงนะครับ ช่วยลดความเครียดจากการทำงาน หรือการจ้องหน้าจอนานๆได้ การวางต้นเงินไหลมาไว้ใกล้ๆโต๊ะทำงาน หรือแม้แต่ในห้องนอน ก็เลยเป็นไอเดียที่ดีที่ช่วยสร้างบรรยากาศสบายๆครับ
ค่ะ แล้วด้วยความที่เป็นไม้เลื้อยนี่เอาไปแต่งบ้านได้หลายมุมเลยสิคะ
ใช่เลยครับ จะห้องนั่งเล่น ห้องครัว หรือบางคนก็เอาไว้ในห้องน้ำเลยก็มี เพื่อเพิ่มความสดชื่น ให้บ้านดูมีชีวิตชีวาขึ้นครับ
ฟังดูดีไปหมดเลยนะคะ ทั้งสวย ความหมายก็ดี มีประโยชน์อีก แล้วการดูแลล่ะคะ จะยุ่งยากตามไปด้วยไหมสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาปลูกต้นไม้เท่าไหร่
ไม่เลยครับ อันนี้คือจุดเด่นมากๆอีกอย่างของเขาเลย คือดูแลง่ายมากครับ เขาชอบแสงสว่างแบบที่ไม่ใช่แดดจัดๆอะครับ ที่เราเรียกกันว่าแสงรำไร
อ๋อ แดดรำไร ไม่ต้องแดดเปรี้ยงๆ
ครับผม แดดจัดไอใบอาจจะไหม้ได้ ส่วนเรื่องรดน้ำก็ประมาณสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งก็พอครับ เช็คดูดินนิดหน่อยว่าเริ่มแห้งหรือยัง แต่อย่าให้แฉะเกินไปจนน้ำขัง
แล้วดินปลูกล่ะคะ ต้องใช้ดินพิเศษอะไรไหม
ดินร่วนทั่วไปเลยครับ ที่ระบายน้ำได้ดี แค่นั้นพอเลยครับ การขยายพันธุ์ก็ง่ายมากๆ แค่ตัดกิ่งไปปักชำในน้ำหรือในดิน เดี๋ยวก็ติดครับ เหมาะกับมือใหม่หัดปลูกจริง ๆ
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะมิน่าล่าคนถึงนิยมปลูกกันเยอะ แต่ในบทความเหมือนจะมีพูดถึงเคล็ดลับความเชื่ออะไรเล็กๆ น้อยๆ ด้วยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการปลูก
อ๋อมีการกล่าวถึงอยู่ครับ เช่น เคล็ดว่าควรปลูกในวันพุธ หรือบางทีก็ว่าถ้าให้ผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานเป็นคนปลูกจะยิ่งเสริมมงคลอะไรทำนองนั้นครับ แต่ตรงนี้ก็ต้องย้ำไว้นิดนึงนะครับว่า เป็นความเชื่อที่เขาอ้างอิงมาจากแหล่งข้อมูลนะครับ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ ก็เป็นเรื่องความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมานะคะ
ครับผม ซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่าความเชื่อพวกนี้มันมีที่มาอย่างไง แล้วมันไปเกี่ยวโยงกับลักษณะจริง ๆ ของต้นไม้แค่ไหน
งั้นถ้าให้สรุปแล้วต้นเงินไหลมานี่เหมือนเป็นแพ็กเกจรวมฮิตเลยนะคะ คือมีทั้งเรื่องความเชื่อ เสริมกำลังใจ มีประโยชน์ใช้สอยจริงอย่างการฟอกอากาศ แถมยังสวยงามช่วยตกแต่งบ้านได้ แล้วก็ที่สำคัญดูแลง่ายมากๆด้วย
ใช่เลยครับ มันตอบโจทย์ความต้องการได้หลายด้านมาก ๆ ทั้งในเชิงจิตใจที่ได้ความสบายใจจากชื่อและความเชื่อ และในเชิงกายภาพที่ได้ความสวยงาม อากาศที่ดีขึ้น และก็ความง่ายในการดูแลนี่แหละครับ ก็เลยไม่น่าแปลกใจที่มันจะเป็นตัวเลือกยอดนิยมมาก ๆ ไม่ว่าจะปลูกเองที่บ้าน หรือจะซื้อเป็นของขวัญให้คนอื่น ก็ดูดีมีความหมายครับ
ค่ะ ก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ คือการที่ต้นไม้ธรรมดาธรรมดาต้นหนึ่งเนี่ย มันสามารถกลายมาเป็นสัญลักษณ์ที่ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของมนุษย์เราได้พร้อม ๆ กันเลย ทั้งเรื่องความมั่งคั่ง สุขภาพ ความสวยงาม มันสะท้อนให้เห็นอะไรเกี่ยวกับคุณค่าที่เราให้ความสำคัญในยุคนี้บ้างไหมคะ
นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ หรือมันอาจสะท้อนว่า เรากำลังพยายามหาความสมดุลแบบไหนกันแน่ ระหว่างความเชื่อดั้งเดิม กับประโยชน์ที่วิทยาศาสตร์อธิบายได้ในชีวิตประจำวันของเรา อันนี้ก็น่าเก็บไปขบคิดกันต่อได้นะครับ